สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ วันนี้คุณปู่จะพาแม่น้องเฝดนะคะ ไปเล่นน้ำสักหน่อย อากาศร้อนนะคะ เรามาดูรุ่นใหญ่เล่นน้ำนะคะ วันนี้ จะสนุกจะมันขนาดไหนนะคะ ต้องตามไปดูนะคะ ไปเลยค่ะ เดินไปแล้วนะคะ อาจจะเดินช้าหน่อยนะคะ <laughs> นาคีผูค่ะ <laughs> เหมือนทองคำเลย ข้างหลังเหมือนทองคำหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนถึงสระนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสระแล้วนะคะ รุ่นใหญ่ของเราจะเล่นน้ำจะเป็นแบบไหนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นแม่ช้างแฝดเล่นน้ำนะคะ วันนี้จะได้เห็นนะคะ เรามาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นสระการบินไทยนะคะ เอาไว้สำหรับให้ช้างลงมาเล่นน้ำนะคะ บางท่านก็จะนำช้างมาผูกที่ตรงนี้ก็มีนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ทางชันค่ะ ค่อยๆลง ไปแล้วไปแล้ว มาดูว่านางจะเล่นแบบไหนนะคะ จะเหมือนช้างเด็กๆเขาเล่นหรือเปล่านะคะ อากาศร้อนอากาศร้อนพานางมาเล่นน้ำสักหน่อย นางจะได้อารมณ์ดีนะคะ ดับร้อนหน่อยวันนี้ ลงไปแล้วลงไปแล้วนะคะ สาวใหญ่ของเราลงไปแล้ว โอ้โหสนุกค่ะละ <laughs> โอ้ได้เล่นน้ำนะคะ คงจะเย็นน่าดูนะคะ ว่านอนลงไปแล้ว นอนลงเลยนะคะ ตอนนี้ แม่ทองคูณหายแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ดูนางเล่นนะคะ โอ้สนุกมาก คุณปู่ต้องคอยดูนะคะ เวลาที่นางต้องดูว่าเวลานางจะทิ้งตัวลงไปทางไหนนะคะ โอ้ไปแล้วค่ะ เดินลงไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ สงสัยจะสนุกมากนะคะ โอ้จมมิดเลยเห็นแต่ขี้โพ เห็นแต่ขี้โพนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดูดูดู โอ้ดูน้ำนะคะ ดูน้ำ โอ้สุดยอดเลยนะคะ มีเป่าด้วย <laughs> เป่าใส่เป่าใส่หน้าคุณปู่ด้วยนะ โอ้ วันนี้แม่ทองคูณได้เล่นน้ำสนุกมากเลยนะคะ หาวแล้วหาวแล้ว <laughs> ได้เล่นน้ำแล้วก็หาวแล้ว เริ่มไม่ฟังแล้วนะคะ <laughs> อารมณ์ดีแล้วค่ะตอนนี้ ช้างใหญ่เล่นน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ช้างใหญ่ยังขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นทองคำทองแท่งจะขนาดไหนเอ่ย <laughs> คิดเอาเองนะคะ โอ้นอนลงไปเลย สนุกมาก มีตีน้ำด้วย ดูคลื่นน้ำนะคะคลื่นน้ำ คลื่นน้ำแรงมากนะคะฝีมือแม่ทองคูณนะคะ โอ้โห พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจอยากจะมาเล่นน้ำกับแม่ทองคูณนะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ จะมามุดน้ำแข่งกับแม่ทองคูณก็ได้นะคะ <laughs> สนุกมากค่ะ คุณปู่ก็ขัดขี้ไคลให้ด้วยนะคะ ขัดดินขัดขี้ไคลออกให้ด้วยนะคะ ขึ้นมานี่ตัวดำปีเลย ดูหน้านางนะคะ คงจะมีความสุขน่าดูนะคะ ได้เล่นน้ำนะ แช่น้ำแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มนิ่งไปแล้ว แช่น้ำแล้วค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ เวลาก็ประมาณหกโมงนะคะ แต่ยังไม่มืดนะคะ อันนี้ถ้าปล่อยไม่ได้นะคะ ถ้าปล่อยนี่โอ้โห ไปเลย <laughs> โอ้โห นอนลงไปอีกแล้ว สนุก เป่าน้ำพร้อมด้วย ดูทำ <laughs> น่ารักจังเลย รุ่นใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่เล่นน้ำ นอนให้คุณปู่ทูนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ดูหน้านางมีความสุขมากๆนะคะ รอบข้างก็จะมีช้างมาผูกเยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะมีนะคะ ตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะคะ <laughs> สบายเลย นอนให้คุณปู่ถูให้นะคะ สบายนางเลย นอนลงไปอีกแล้ว <laughs> อ้าว หัวหาย เห็นแต่ขา <laughs> มุดน้ำลงไปแล้ว ไปอีกแล้ว <laughs> เห็นแต่ขี้โพ โห สุดยอดเลย ใจ <laughs> ขึ้นมาแล้ว หาวแล้วหาวแล้วมีเสียงมีเสียง เริ่มหาวแล้ว ดูหน้าดูหน้าดูทำตา ไปแล้ว <laughs> โอ้มุดลงไปแล้ว ดันลงมาแล้วนะคะดันลงมาแล้ว โอ้สนุกใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงขอบๆนะคะไม่ลึกมากนะคะ ก็ จะให้แม่ทองคูณเล่นตรง ฝั่งข้างๆนี้แล้วกันนะคะเพื่อความปลอดภัย แต่ความจริงช้างสามารถว่ายน้ำได้นะคะ ลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัวดำเลย ขัดสีชวีวัน สวยงามมาก สงสัยนางอยากกลับบ้านแล้วหรือเปล่านางลุกขึ้นมาแล้ว ชึบชึบอ่ามาแล้ว ว้าว แม่ทองคุณเป่าน้ำมนต์ด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้แม่เปียกหมดเลยนะคะตอนนี้ แม่ทองคูณพรมน้ำมนต์นะคะเมื่อกี้เต็มหน้าแม่เป๋วเลย ค่ะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของแม่น้องเฟดนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฟดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช้างแฝดนะคะมีโครงการที่จะสร้างบ้านให้กับ ช้างแฝดนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากร่วมทำบุญนะคะสมทบทุนในการสร้างโรงช้างนะคะ หรือว่าจะอุดหนุนนะคะ เสื้อยืดผลิตภัณฑ์ช้างแฝดหรือว่าจะเป็นตะกรุดลกช้างนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้แม่ทองคูณก็จะกลับบ้านนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ